8 สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย หากคุณกินน้ำผึ้งทุกวัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงน้ำผึ้งก็คงจะมีน้อยคนนักที่จะไม่ชอบกิน เพราะด้วยที่รสหวาน หอม อร่อย ทำให้นึกถึงทีไรก็อยากชิมลิ้มรสไปทุกที วันนี้สุดติ่งจะพาท่านมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ ถ้าเราทานน้ำผึ้งให้ได้ทุกวัน เชื่อว่าถ้าได้รู้แล้ว แม้ไม่ชอบทานก็คงอยากจะหามาติดบ้านไว้อย่างแน่นอน ไปดู 8 ข้อดีของสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย เมื่อทานน้ำผึ้งทุกวันกันเลยค่ะ 1. อาการจุกเสียดแน่นท้อง ท้องอืด มีลมในกระเพาะอาหารมาก เป็นอาการที่ทรมานไม่ใช่น้อย หลายคนจำต้องใช้ตัวช่วยอย่างการกินยาลดกรดเป็นประจำ ถ้าคุณไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนั้น ก็ให้จิบน้ำผึ้งหวานๆ อร่อยๆ สักวันละช้อน ก็จะช่วยให้แก๊สในกระเพาะอาหารลดลง ลดอาการเหล่านี้ได้แล้วค่ะ 2. สุขภาพแข็งแรงดีไม่เจ็บป่วย หรือป่วยน้อยลง ภูมิคุ้มกันดีขึ้น เป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา เรื่องนี้น้ำผึ้งช่วยได้ค่ะ เนื่องจากน้ำผึ้งเต็มไปด้วยเอนไซม์ วิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณต่อสู้กับแบคทีเรียได้ดี ท่านที่มักมีอาการร่างกายไม่สู้ดี เจ็บป่วยไข้เป็นประจำ ลองทานน้ำผึ้งบ่อยๆดูอาจจะดีขึ้นได้นะคะ 3. ตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆ คนเราควรจะระบายของเสียออกจากร่างกายให้หมด โดยการใช้สูตรนี้ค่ะ น้ำผึ้งกับน้ำอุ่นคือสูตรสำเร็จที่ดีต่อระบบขับถ่ายของคุณเลยล่ะ เป็นการดีท็อกร่างกายแบบเบาๆ ก็ให้ใช้น้ำผึ้ง น้ำมะนาว และน้ำอุ่น ผสมให้เข้ากันแล้วดื่มทุกเช้า รับรองเห็นผล ระบายของเสียออกจากร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ 4. บำรุงผิวพรรณให้สดใส เนียนขึ้น เพราะว่าในน้ำผึ้งมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระแบบธรรมชาติ ที่จะช่วยขับของเสีย และเจ้าแอนตี้แบคทีเรีย จะช่วยให้ผิวของคุณสะอาดและสดใสขึ้น ดื่มทุกวันก็ดูดีได้นั่นเองค่ะ 5. สาวๆ คนไหนกำลังอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนัก น้ำผึ้งก็ช่วยได้นะคะเร่เข้ามาทางนี้กันเลยค่ะ น้ำหนักลด ลดความอ้วน แม้ว่าคุณจะเป็นคนติดกินหวาน การกินน้ำผึ้งนั้นดีกว่าการกินน้ำตาลขาว เนื่องจากน้ำผึ้งเป็นน้ำตาลที่ได้จากธรรมชาติ ที่จะช่วยลดความอยากของหวานของคุณได้ ถ้ารู้สึกอยากของหวานทดแทนด้วยน้ำผึ้ง ในปริมาณที่เหมาะ จะลดแคลอรี่ไปได้มากกว่า 64% เลยทีเดียวเชียวค่ะ 6. แก้อาการเจ็บคอได้ เหตุผลว่าทำไมนะเหรอ ก็เพราะว่าน้ำผึ้งเป็นเพื่อนแท้ในช่วงหน้าหนาวนะสิ น้ำผึ้งจะช่วยให้คุณรู้สึกชุ่มคอ และช่วยรักษาการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะหน้าหนาวที่ร่างกายของเรา ต้องเจอกับสภาวะอากาศแห้ง และเย็นจัด หาซื้อน้ำผึ้งติดครัวไว้ จิบวันละนิดวันละหน่อย อาการเจ็บคอก็จะไม่มากวนใจแล้วล่ะค่ะ 7. ดีต่อเลือดในร่างกายของเรามากๆ โดยน้ำผึ้งมีปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในระดับที่เหมาะสม ไม่เหมือนน้ำตาลทรายขาว การผสมผสานของน้ำตาลฟรุกโตสและกลูโคส จะช่วยให้ร่างกายรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี ระดับเลือดในร่างกายอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม รวมไปถึงการช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะ 8. น้ำผึ้งยังมีสรรพคุณที่สำคัญที่ไม่ควรมองข้าม นั่นก็คือลดความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหัวใจ สารต่อต้านอนุมูลอิสระในน้ำผึ้งยังมีประโยชน์ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ โดยมีงานวิจัยหนึ่งแสดงให้เห็นว่า น้ำผึ้งสามารถชะลอกระบวนการออกซิเดชันของคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในเลือดของมนุษย์ ที่เป็นอันตรายต่อหัวใจของคุณได้ด้วยค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วจะรอช้าอยู่ไม่ได้แล้ว รีบไปหาน้ำผึ้งมาติดบ้านไว้เลยนะ แล้วอย่าลืมกินทุกวันในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ